โอ้ย แรงเหลือเกินนะพี่ ไม่เล่นแล้วกูไปแล้วทีมเวเนี่ยโอ้ยมันแรงอะไรขนาดนั้น ไม่เล่นแล้วได้ไหม
ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับ
เขไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกม7บาปอีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ย <laughs> เรามาทรมานกันนะครับกับเจ้าริมุรุฟ้าตัวนี้นะคือถ้าใคร ได้เห็นตอนผม stream ไปแล้วเนี่ยจะได้รู้เลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการเป็นโล่มนุษย์ที่ดีมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นน่ะเหรอ <laughs> ไม่มีเลยไม่มีอะไรดีแล้ว
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
คือตัวละครตัวนี้มันคือดีมากๆในเรื่องของความแท้งความถึกนะครับแต่ damage มันไม่มีเลยนะทั้งที่ว่าการ์ดแรกของเขาเป็น Rupture ก็จริงนะครับในปัจจุบันเนี่ยตัวละครไหนๆเองจะมี buff อยู่บนหัวค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนาะผมหวังว่าการ Rupture นี้มันจะตีแรงมากๆเลยนะครับแต่ผลปรากฏว่าตอนที่เรา stream เนี่ยตีไปแต่ละตัวนี่โอ้โห damage กระจึงหนึ่งเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวของ Holy Relic มาช่วยแล้วเนี่ยมันก็ยังตีเบาเหลือเกินนะครับการขั้น3ก็ตีไข่ไม่ค่อยเข้านะ skill ที่ buff ขึ้นมาเนี่ยเป็น skill อันนี้นะครับซึ่งตอนก่อนเนี่ยขั้นแรกจะไม่มี taunt เนาะต้องเป็นขั้น2ขึ้นไปถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ skill นี้เนี่ยจะทำการตั้ง stun ขึ้นมานะครับโดยที่จะไม่โดน debuff ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นระยะเวลา1 turn ทำการยั่วยุนะครับและทำการ heal ตัวเอง 20% สำหรับเลือดตัวเองที่หายไปตอนเริ่มต้นใน turn ต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็น combo กับการประสานทามิเอลด้วยเนาะเลือดก็จะเด้ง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 แบบเด้งไม่มี limit เลยนะครับถ้าเป็นขั้น2ก็30เนาะขั้น3ก็ 50% เลยนะครับเรียกได้ว่าเลือดยิ่งหายแล้วก็เลือดยิ่งเด้งนั่นเองเนาะสำหรับ passive นะครับอันนี้เนี่ยคือเพิ่ม Defense Related Stat 12% นะครับใน turn ของเราเลยนะถ้าตัวละครตัวนี้โดน damage นะคือแบบโดนสกิดก็คือจะเพิ่มใน turn ต่อไปของเราอะเอาง่ายๆนะครับคือมากสุดคือ4ครั้งคือ 48% นะครับถึงบอกว่าตัวแม่งโคตรถึกเลยนะถึกไม่รู้จะถึกไปไหนนะครับสำหรับตัวอาวุธ Holy Relic เขาเนี่ยจะทำการนะครับเพิ่ม damage 1% ตามจำนวนเลือด 4% ที่หายไปนั่นเองนะคือ ถ้าเลือดยิ่งใกล้หมดอ่ะมันยิ่งตีแรงนะครับแต่ตอนที่ผมเล่นเนี่ยเลือดตัวเองแม่งดำปีแล้วนะตีก็ยังไม่ถึงแสน <laughs> ผมไม่เข้าใจเลยการ3ดาวแล้วก็ด้วยนะโอเควันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นอีกทีมหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นทีมอันโนนเหมือนเดิมเนาะแต่เราจะใช้ตัวของ ชูนะเป็นตัว sup นะครับแล้วก็ตัวเอมิเลียเนี่ยเป็น damage แล้วก็ตัวของแรมเนาะเป็นตัว sup ด้านหลังนะครับแล้วก็ของที่เราจะกินไปเนี่ยก็น่าจะเป็นอาหารหลบ รอเรือทำไมนะอาหารหลบนะฮะ ก็จะ ช่วยได้มากที่สุดแล้วแหละช่วงไม่มีดาวแดงผมหวังว่าเราจะไม่โดนยิงแรงเกินไปเนาะอ่ะมาทรมานด้วยกันสำหรับตาแรกนะฮะในคลิปนี้อาจจะลองเปลี่ยนหลากหลายทีมดูหน่อยเนาะมาทรมานด้วยกันครับผมมากับตาแรกนะครับจะโอ้โห ไม่เล่นแล้วได้ไหม โอ้เจอทีมอะไรไม่เจอ เจอทีมนี้คนตีอย่างแรงเลย เขาปาดมา1แป๊ดนะครับแล้วก็ตีมาที่ตัวของชูนะก่อนเลยนะ แล้วก็
あら、
โอ๊ย
この程度なの？
โอ้ แรงเหลือเกินนะพี่ โอเคเราก็ไม่น่าจะต้องรีบอะไรมากไปนะ โอเคเราตั้งขึ้นมาเราฮิวไป1รอบนะครับแล้วก็ น่าจะต้องค่อยๆทยอยแหละผมว่า โอเคเราตั้งตัวของ โล่ไปนะครับแล้วก็ฮิวไป1รอบพร้อมทั้ง ลดเกรด ulti เขาไปใน turn หน้านะ เกรดเรามีแช่แข็ง2ใบซึ่งหมายความว่าใน turn หน้าเนี่ยถ้าลิเลียเขาไม่ใช้ลดเกรดมาก็จะสบายโอ้โห ลืมเลยจอกเกาะแม่งแรงชิบหาย
あら、この程度なの？
โอ้กูไม่เล่นแล้วกูไปแล้วทีมเวนเนี่ยตาที่2นะครับจะ <laughs> ผมก็ลืมเลยเนาะคือตัวเจาะเกราะทั้งหลายเนี่ยผมว่า <laughs> ในอาทิตย์นี้น่าจะเก่งเอาเรื่องเลยนะฮะเพราะว่าดาวแดงที่เพิ่มขึ้นมามันจะไม่ค่อยบวกเจาะเกราะถูกปะ ซึ่งเจาะเกราะมันแรงอยู่แล้วนะครับ ถ้าดาวแดงหายไปแปลว่าค่า defense เราจะหายไปด้วย <laughs> ผมว่าทีมนี้ไม่น่าจะ work ในอาทิตย์นี้สักเท่าไหร่นะ <laughs> ตีโคตรแรงเจาะเกราะแม่งแบบระเบิดระเบ้อเลยโอ้โห แรงไปไหนครับพี่ครับ บูเม รีบเกิน อ่ะ เราใช้ step เดิมไปก่อนแล้วกันนะครับ ลดเกรดไปก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ฮิวขึ้นมาเนี่ยโอ้โหฮิวก็เบาๆเหลือเกิน ก็น่าจะโดนปาดหมู่อยู่ดีเนาะสำหรับตัวของดัตนะครับแต่ผมว่า พอมันไม่นับดาวแดงริมูรุเรามันจะไม่ถึกเท่าเดิมไหมนะ มาดูกันว่าตีเดียวเนี่ยมันจะทะลุมาขนาดไหนนะเพราะค่าจอกกรอบผมว่าผมกันไม่น่าไหวนะ2ใบนี้น่าจะไม่รอดเหมือนเดิมนะฮะ เป็นโอ้ ริมูรุมันแรงจังเลย โอ้ยมันแรงอะไรขนาดนั้น คุบ ไม่อยู่แล้ว ตาที่3นะครับเจอมัน <laughs> เอาอะไรไปรอดมันเนี่ย พอดาวหายทุกคนนี่ยัด damage สุดเลยเหรอ โอ้ มาครับสำหรับคิงตีมาดอกแรกนะครับเพื่อจะเอาเกราะเนาะที่เหลือน่าจะเป็น damage หลักมานะครับตีมาจังหวะแรกแล้วก็เจาะเกราะ โอ้ แรงเลือลายแรงเลือลาย แรงสุดๆเลยครับ คือผมก็ไม่อยากจะอะไรนะมันต้องไปทางนี้ก่อนนะครับ
いい標本になりそうだ。
ผมว่าการ์ดที่รวมมันคงจะไม่ใช่การ์ดตีหมู่ใช่ไหม โอเค น่าจะยังพอได้แหละมั้งผมเดาว่านะ ใช่ไหม ใช่ไหม
いい標本になりそうだ。
อ่ะ เมอร์ลินอีก 2ใบนะครับใส่ปราสาททรายไปพร้อมกับ Summer Rocket แล้วก็โฮก โอเคตอนนี้การ์ดเขาผสมอยู่ตาหน้าเขาก็จะได้โดน เอาการ์ดออกไปนะครับแล้วก็โดนลดเกรดอยู่ดีเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากกด ulti ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าริมูรุจะตายหรือเปล่านะ ผมหวังว่า มันต้องตายแล้วกันเนาะ ผมหวังอย่างนั้นได้ไหม ผมหวังว่าอย่างนั้นแล้วกันนะ อ่ะ ต้องตายแหละ <laughs> ผมขอร้องเลยนะ
この私に立ち向かう。
ใส่ไป น้ำแข็งโครมเฮ้ยเอาวะ เอาวะ เรามีสิทธิ์อยู่ Indigo Flower เอา เฮ้ยชนะ เย้ โอ้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยได้ทำอะไรแต่ว่าเมื่อกี้ก็จบ damage ได้นะถึงแม้เขาจะเลือดดำนะครับดีใจชนะได้ตาหนึ่งด้วย มากับตาที่4แล้วโอ้ ริมูรุเต็มไปหมดเลยไม่มีใครเล่นทีมบันกันเลยแหละครับ <coughs> ทีนี้จะยากหน่อยนะครับเพราะว่า มันมี skill ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ที่เป็น skill หมู่นะครับแล้วโอ้โห แค่เห็นก็ทรมานแล้วอะ คือมันทรมานตั้งแต่ทีมเราแล้วเนาะโอเคเขาตีหมู่มาของริมูรุก่อนนะครับแล้วก็ ตีเดี่ยวเมอร์ลินมาแล้วก็น่าจะตีเดี่ยวอีกหนึ่งใบโอ้โหจะรอดไหมวะขั้น2โอเค อย่างนี้ว่าผมเอาทำเอลไปใส่ก่อนนะครับเกือบไม่รอดอยู่เหมือนกันนะ โอเคเราเอาตัวปราสาททรายขึ้นมาก่อนซึ่งเราเป็นสีฟ้าชนะสีใครบ้างวะ ผมตีเมอร์ลินกับเขาได้ไหม เนาะ แล้วเราก็กด skill ของโกเทอร์แล้วกัน
いい標本になりそうだ。
คือตอนนี้เราไม่น่าจะจำเป็นต้อง กลัวไอ้นี่ไหมนะ คือมัน <laughs> คือสุดท้ายเขาจะมี skill debuff อยู่ในมือปัญหาอยู่ตรงนั้นนะฮะโอ้โหแล้วการ์ดขึ้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีโอกาสรอดแล้วแหละ <laughs> เฮ้ยแต่เรายังมีริมูรุอยู่ถูกปะ แต่เขามีการ์ด3ใบเนี้ยซึ่งมันเป็น debuff 3ใบมันตีมา3ทีเลือดเมอร์ลินผมก็แทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย ต้องมาลุ้นแหละนะ เลือดยังเด้งได้อยู่ ไม่ได้ใช่มันติด debuff โอ้ยแรงเกิน
これはどうだ。
<laughs> ทรมาน มาโอ้ถ้ามีการ์ดมารินอีกใบหนึ่งนี่เราน่าจะโอเคกว่านี้เยอะเลยเนาะแต่ก็ผมคิดว่ายังไงเขาก็มีการ์ดดัตอีกใบหนึ่งอยู่ดีถูกไหม เราก็ไม่น่าจะรอดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตีดัตโชว์ตีดัตโชว์ตีดัตโชว์หน่อยมาดูกันการ Rupture เรามันจะแรงได้แค่ไหนเลยฮะ โพกไปหนึ่งที แล้วก็ตี จึ๊บโจะเฮ้ย50,000อยู่เหมือนกันนะเฮ้ยพอมันเฮ้ยอย่างนี้ก็แรงนะก็แรงอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยถ้าไม่มีดาวมันก็ดูดีเหมือนกันนะเรื่อง damage เนี่ยเพราะว่าพอไม่มีดาวเลือดในสามมันก็จะน้อยลงถูกไหม ก็ดูเฮ้ยมันดูมี damage เยอะขึ้นนะเพราะพอมันไม่มีดาวแดงผมก็กะ damage ไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ โอเค อันนี้จริงๆเขาตีหมู่ยังไงมาเมอร์ลินก็ตายอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปสนเมอร์ลินอยู่แล้วเนาะแต่ยังไงเขาก็ตีเดี่ยวมาน่าจะตายกันทั้งทีมแล้วมั้ง โอ้ยัง โอ้ถ้ายังจะรอดอยู่ก็เก่งเกินไปนะครับ แล้วก็ตีหมู่ แล้วก็ตีเดี่ยวอีกใบหนึ่ง ก็ไม่น่าเหลือแล้วนะ โอเคไปดูตาสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะฮะมาตาสุดท้ายเจอเป็นทีมบัน <laughs> เหมือนจะรู้สึกดีนะแต่ก็โอเคแหละมันก็แตกต่างจากเดิมนิดนึงนะครับ สิ่งที่เรากลัวเลย คือทุกสิ่งเลยนะครับ ผมไม่อยากโดนอะไรจากเขาเลยอ่ะ <laughs> ทรมาน จริงๆทีมนี้มันเจอทีมอะไรก็ทรมานไปหมดเลยอ่ะ ตีใครเขาเลือดก็เด้งไปนะ อ่ะไม่เป็นไรครับเรากด แจ็คไลท์ไปก่อนนะครับ
いい標本になりそうだ。
เพื่อให้ตัวของบันไม่สามารถ buff ได้เนาะ กดปราสาททรายไปนะครับพร้อมกับ Summer Rocket โอเคการในมืออาจจะไม่ได้ดีมากแต่เรายังมีแจ็คไลท์อยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวของบันอาจจะยังไม่ได้สามารถ buff เลือดได้เนาะ ก็ถือว่าดีไปนะครับ
とことん抗ってやる。
นี่มาเราก็ เปิดสู้เปิดสู้มา ตั้งทอนสู้ตั้งทอน แล้วก็ให้เขาไม่สามารถใช้ buff ได้ต่อนะครับ โอ้การ์ดอย่าผสมดีไอ้การ์ดที่มันควรแยกกันเนี่ยก็แยกกันอยู่ได้ไหม จริงๆหรือผมควรให้เขา buff ดีกว่าวะเนี่ยโอ้มาแล้ว มาแล้ว
メイドの土産にな。
โอเคได้อยู่อะ ใช่ไหม ทำงี้ไป ก็ทำอย่างนี้ได้ถูกไหมเพราะเราจะโดนลดเกรด1อัน แล้วเราก็ได้เกรดขึ้นมา โอเค ผมจะต้องชนะให้ได้ <laughs> ไม่ว่าด้วยเหตุผลไหนก็ตาม แล้วริมุรุการ์ดมันจะเยอะไปไหนเนี่ยโอเคแหละคลิปเขาอะเนาะคลิปเขามา แต่เขาไม่ได้ buff สักทีแล้วผมจะตีแรงเมื่อไหร่วะเนี่ย เมื่อเลือดน้อยถูกไหมเมื่อเลือดน้อย เมื่อเลือดน้อยเราจะตีแรงงี้ ulti ใส่ไปนะครับอาเธอร์เขาคงจะไม่มี อะไรเหลือแล้วถูกปะ ใช่ไหม แต่เราควรฆ่าทีละตัวถูกปะ มางั้นเราก็ ไล่ฆ่าเลยไล่ฆ่าเลย ยางกาวมาบึ้ม แม่งเลื่อนไม่ลดเลย โอเคตัวเขามีทามิเอลยืนเป็นตัวประสานด้วยนะครับเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มี ulti มาแล้วนะครับประสานกับตัวเมดิโอดัสด้วยนะบอกเลยว่า <laughs> เบาเหมือนเดิม โอ้ลดกีด ลดก็ลดลดก็ลด ลดอีกเหรอลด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  มีอีกไหมโอ้ ไม่ถูกต้อง โอเคเราทำอย่างนี้อย่างนี้ อันเนี้ย ผมจำได้ว่าขั้น2มันทำให้กดอันติไม่ได้ถูกไหม
素晴らしい。
ซูบาราชิ อาเธอร์ลงไปนอนกองกับพื้น ห้ามตี อาเดโดด่าไปโห ใช่ไหม ขั้น2ห้ามอันติได้ปะ ไอ้นักเรียนคนนี้มันตก <laughs> มันไม่ยอมอ่านหนังสือก่อนเข้าห้องสอบ
心配すんな。
เกหวังว่าทุกคนจะสนุกกันในคลิปนี้นะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีลากันไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม